อุ้ย นี่บ่ายโมงกว่าแล้ว คุณต้นตาลไปไหนเนี่ย เดี๋ยวฝนมาเย็นๆนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอคุณต้นตาลแป๊บหนึ่งนัดกันไว้เนี่ยว่าจะมา ทำรีวิวนะตอนนี้ไม่รู้ว่า ไปแอวที่ไหนนะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยครับพี่เทพ
ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยมันเกินเวลามาแล้วนะเนี่ยเกินเวลามา5 นาทีแล้วเนี่ย โอ้
สวัสดีครับ มาส่งของ
อ้าว ดีครับ
ส่งของหน่อย
ส่งของ
<laughs> รู้ไหมผมเป็นใคร
ไม่รู้หรอกครับอ้าว
<laughs> ผมเอง
โอ้โห
รับจ็อบพิเศษ
นั่นไงผมก็รอเนี่ยมันเสียเวลาจะได้รีวิวไหมเนี่ยวันนี้
ได้ดิ
ผมนัดคุณมารีวิวนะ
ได้
วันนี้เราบุกบริษัท SOUNDVISION
ใช่แล้ว จัดใหญ่แน่นอนไป
อ้าว เดี๋ยวดูกัน นานมาก
คนบ้าอะไรกอดมิก
นี่แหละที่ผมเตรียมไว้เพื่อคุณเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แล้วลำโพงคุณสายเสยอะไรพวกนี้คุณอยู่ไหนครับ
คุณเตรียมมาแค่มิกคุณจะไปรู้อะไร โอ้โห
โอ้โห
อยากรู้นี่มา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 นี่เฮ้ยคุณน้องคุณน้องมานี่คุณน้องมานี่
ไห น
แล้วชึบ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 
โอ้ แม่เจ้า3 รุ่นเลยนี่หว่า
เข้าไปใกล้ๆได้เลย
อ๋อของแท้
เป็นไง
ของแท้
เป็นไง
ของแท้
มีที่ไหนแล้วของเทียมอ่ะ
ของแท้
เพราะฉะนั้นนะผมจะพาทุกท่านมา test ลำโพงนะ สุดยอด Active Array Column จาก SOUNDVISION ท่านผู้ชมนะกับ ACS Series ฮะในรูปแบบ Outdoor ทั้ง 3 รุ่นทวนกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ACS 1000 Series
1,000 ครับ
ตรงกลางฮะ
200
1200 และแน่นอน ACS 1500 MK2 ซะด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะโอเคว่าแล้วไปฟังเสียงกันเลยครับ
Mark II เชิญเลยครับ
Damn, girl, I'm tryna get a taste. Post it on the gram, girl, you know what you doing. We can't call this a date. But you keep coming back, even though I can't stay. And I've been through all this before. I should probably get help, girl, I already know. But you should know I'm crazy. All she say is yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. She love me like yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. She keep coming back. Damn, girl, I'm tryna get a taste. Post it on the gram, girl, you know what you doing. We can't call this a date. But you keep coming back, even though I can't stay. And I've been through all this before. I should probably get help, girl, I already know. But you should know I'm crazy. All she say is yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. She love me like yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. She keep coming back. Damn, girl, I'm tryna get a taste. Post it on the gram, girl, you know what you doing. We can't call this a date.
But she keep coming back even though I can't stay. And I've been through all this before. I should probably get help, girl, I already know. But she know I'm crazy. And all she say is yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. She love me like yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
และนี่ก็คือคุณภาพเสียงนะฮะของลำโพง SOUNDVISION ACS Series ทั้ง 3 โมเดล โอ้โห นี่อะไรเนี่ย ไปนั่งรออยู่ข้างบนคนเดียวเลย โอ้โห มีรถหน่อยเป็นไม่ได้
นี่
ท่านผู้ชมครับ แน่นอนว่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะ ป้ายยาด้วยราคากันก่อนเลย
ครับ
อ้าวโอ้โห เรียบร้อยจังอ้าวพ่อขุนเอาว่ามา แต่ละโมเดลราคาเท่าไหร่
ราคานะฮะเริ่ม <laughs> เอาเลยโอเค
เอาธรรมดา
ACS
รุ่น 1,000 ครับ
1000 ราคาจิบจิบ ตะมุตะมิ
เอ้ยมาได้แล้วบอกได้แล้ว
18,900 บาท
โปรโมชั่นอยู่ที่ 18,900 บาท
18,900
ขยับมา
ตัวกลาง ACS 1200S 29,900 บาทเท่านั้น
30,000มีทอน
ครับ
และพี่ใหญ่
พี่ใหญ่เลย ACS 1500 MK2
ครับผม
33,900 บาท
โอ้โหท่านผู้ชมเป็นไง ราคาโปรโมชั่นท่านผู้ชมครับ แน่นอนว่าราคาโปรโมชั่นนี้มันไม่ได้ยืนตลอดไปนะ
ครับ
และใกล้จะปีใหม่แล้วท่านผู้ชม ลมหนาวขยับเข้ามาแล้ว
ครับโอ้เลยฮะ
นี่หาเครื่องเสียงมาต้อนรับลมหนาวซะหน่อยให้อบอุ่นหัวใจ
หนาวมากเลย
<laughs> หนาวยังไงทำไมเหงื่อชุ่มเลยท่านผู้ชมนะ เอาเป็นว่าสำหรับท่านใดที่สนใจเรียนเชิญนะฮะทดสอบคุณภาพเสียงสัมผัสพลังเสียงได้ที่ช็อปหน้าร้านของเราครับผม หรือในเบื้องต้นฮะเข้ามาเยี่ยมชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ www.sounddd.shop นั่นเอง ก่อนจบคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงานทุกท่านด้วยนะฮะจะได้พาทุกท่านมาทดสอบคุณภาพเสียงแบบ outdoor หรือไปพื้นที่ข้างนอกอะไรแบบเนี้ยสนุกสนุกกัน
คราวหน้าไปเชียงรายไหมไกลๆหน่อยเอาหนาวๆเลย
ไกลไปมั้ง <laughs> ท่านผู้ชมครับ ฝากไว้ทุกครั้งครับ ก่อนจากกันว่าซื้อเครื่องเสียงดีๆ ได้ความรู้สึกดีๆ มีที่นี่ที่เดียวที่
สาวดีๆ .shop
sounddd.shop สวัสดีครั
ขอบคุณและสวัสดีครับอันนี้
บ
เลิกแล้วใช่ไหมเหน็บกินแล้ว เหน็บกินแล้ว